ชื่อกองบริการนะครับ
โอ้ยคัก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  วันสวนน้ำเจ้าของพระเจ้าอีหลี
ผู้ใดสนใจมาเลยครับ
โชคหมานกันทุกคนครับ
นั่นครับกองบริการนะครับ
โชคหมานกันทุกคนเลย
เอาผู้ซอยลงซื้อเพื่อนนะ8 โล 8 เสมอกันสมันเกิด
เอามาเบิ่งแหนี่เพิ่นห้าวสิเป็นจังได
แม่เดียวกัน
นั่นเด้ยังมีอยู่เด้
8 โล 8 ชื่อครับชื่อ
เพิ่นห้าวขึ้นมาใช้ละบาดนี่
ครับ
ฟิตดีหลายนั่นเด้ไปจังปากกาบ่เอิ้นปากกาใหญ่เอ้ยเอาคือเก่า <laughs> เอา
นะครับ
ว่าแต่เป็นป่าสู่ต่อไปครับผมสู่ต่อไป
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ถ้าเกิดมีไงกรณี นะครับก็ต้องให้เพิ่นไปนะครับ
โอ้ฝนอยู่แพ้ครับอยู่แพ้เสียแดงนี่นี่อยู่ทั้งหน้านี่ฝน 4-5 ตัวเลยครับ 4-5 ตัวเลยอยู่แหเพิ่น
อ๋อเพิ่นขายบ่สั่งขายครับขายขายขายเพิ่นขาย
ครับบ่น่าเสือนะครับ ผมก็เว่าโอ้น่าเสือว่าป่ามัน4 โล 8 โล 8สำคัญพี่น้องว่าเสียมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมก็ว่าเป็นไปบ่ได้ดอกอันไหนที่สำคัญขนาดนั้น ดีใจหลายนะครับพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้แบ่งเครื่องเพิ่นก็ให้เป็นพูดไปพูดมันแหละครับก็ล่อลงไว้นะครับล่อลงไว้นะครับ
เอา8 โล 8 8 โล
โอ้ อยู่แพ้ครับมันปวดเอาป่า
8 จักบาทครับขายรถจักบาทเจ้าของป่าครับ กิโล50 8 5 40
อ้าวหมานกันทุกคนครับผมหมานกันทุกคน
โอ้ยคือว่า30ซะ เดี๋ยวเบื้องหน้าพี่น้องไป
เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องครับผม
ค่ารถบ่ได้เสียครับค่ารถบ่ได้เสียนะครับ โอเคครับตกลงกันแล้ว450 8 โล 8 บ่รับผิดชอบคุณจะได้
มาเบิ่งแพนี่ครับพี่น้องเพิ่นเอาปลาขึ้นมาไว้ครับคาดว่า
นะครับ หมูเหนียวตัวใหญ่อย่างเดียวนะครับ ไผไม่ใหญ่กว่านี้มาเลยครับ
เพิ่นสิเอาปลาขึ้นมาไว้ วนเต็มเรืออยู่บ่
บอกครับ น้อยสุดเอาปลาซิวมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอา
เอาเชิญครับเชิญครั้บ
<laughs> โอ ย
มาแล้วนะครับ8โล 8 2ตัว
สุดยอดเลยครับ เอาปลาขึ้นมาไว้
ผู้ใดใหญ่กว่านี้มาเลยครับ มาเลยนะครับผู้ใดใหญ่กว่านี้
สุดยอดสุดยอด
ทางกรรมการเพิ่นจะมีแนวมอบให้นะครับ
เพื่อน ปลากระหัวใหญ่ครับ
ฟังเพลง
โอ้ เป็นพวกปลากระโห้ปลาจีนปลาอีสบนวลจันทร์ครับพี่น้องโอ้
โล โอ้ปลาบ้านนี้ก็ตัวใหญ่เนาะ
สนุกขึ้นมาไว้จะเที่ยละเนาะนี่ของเต้าขึ้นมาบ่โอ้
ผมว่าที่ตัวละ 50 60 ผมแม่นแล้ว8 โล 8นะครับอันนี้คือตอนนี้ปลาใหญ่สุดๆนะครับเนาะ
ว่าแม่นเที่ยวสองเที่ยวสามล่ะ โอ้ย
ผู้ใดได้ตัวใหญ่กว่านี้ก็มาเด้อนะครับเพราะว่าเพิ่นมีรางวัลให้
บ่ต่ำกว่า20 โลล่ะครับอยู่ในแพเพิ่น อยู่ในแพในเรือเพิ่นบ่ต่ำกว่า20โลล่ะปลา
ประชาสัมพันธ์พี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับเด้อสำหรับ
ขายโลละ50 บาทเอาตีต่ำๆนี่ผมตีต่ำซื่อๆเด้นี่ 50 บาทนี่
นักลงป่าทั้งหลายนะครับผู้มักการตึกแหมืออื่นนะครับบ้านหนองโพเด้อ น้องบักเสานะครับ
ผมตีต่ำๆสมมติว่าขาย
เนื้อที่ประมาณ 13 ไร่ความลึกน้ำประมาณเมตรหนึ่งถึงเมตร 20 นะครับ
ปลา โลละ 50 บาทได้ปลา20โลพี่น้องก็คูณไปเลยเท่าใด
ปลาเป็นปลาปล่อยเพาะ
คูณ ยกบ่ขึ้น
เลี้ยงนะครับ
เดี๋ยวมาใส่หยัง
เพิ่นเอาขึ้นมาให้แม่บ้านขายครับ
โดยใส่งบประมาณในการซื้อปลาปล่อยหนองนี้คือ 20,000 บาทนะครับ
ปลาบ่เอามา
แม่บ้านเพิ่นถ่าจำหน่ายอยู่ทั้งฝั่ง
ที่ปลากระโห้ นะครับปลานวลจันทร์ปลาใน
โอ้
นะครับปลาจีน
ยังบ่ทันได้เครื่องเรือเพิ่นเด้ครับนี่
ปลาตะเพียนปลายี่สก
<laughs> ยังบ่ทันได้เครื่องเรือเด้โอ
นะครับและปลาสอยนะค้รับปลาสอยกับปล่อยที่พี่น้องปลาสอยข้ามตะบักหาเส้นนะครับ
ย โอ้ยคนซ้อนป่านำเพิ่นเด้
ปลา2 ปีเนาะมืออื่น
ปลาบ่เมียปลากระโหก็มีครับนี่
มีตัวหนึง
เราคนละ 200นะครับ
ปลาอย่างครับตัวนี้
ปลากระโห้ครับปลากระโห้ใหญ่
คน ไม่ต้องการถืออะไร
ประมาณโลเท่าไหร่ล่ะขายแม่บ้าน
คนหนึ่งก็เก็บ 200นะครับ
ปลากระโหนี่โล 60
อันนี้กระโห้ใหญ่
เวลา 10 โมงหอด 5
บาทครับ โล 60
กระโห้
โมง
50
ใหญ่
แลง
ก็ได้บ่ 50 ก็ขายครับเออได้จังว่ากัน
50 ก็ได้ค่ะ
กระโห้ใหญ่
เรียนเชิญเด้อพี่น้องผู้มักการตึกแหนะครับ
กระโห้ใหญ่ครับ
ที่บ่ผิดหวังเลย
อันนี้กระโห
กระโห้
นะครับน้อง
อันนี้ปลาจีนกระ
จีน
กะโหจ้ะ
โหนี่กระโห
นะครับ
กะโหจ้ะปลาจีน3 โล
กระโห้กับจีน
ปลาน้องนี่ก็
ร้อย
ปลาจีน3 โล
ตัวบอกง่าย
ปลาจีน 3 โล
ร้อย
หลาย
ร้อยปลานวลจันทร์โล50 บาทจ้ะ
8 โล 8
เก็บตัวนะครับ
กระโห้จากโลโลละ 50 3โล
กับไม่ที่เข่านะครับ ผู้ที่เข่าเที่ยวเข่า
3 โล
3โล4บ่
3โล 4 จ้ะ
3 โล
ไม่การ
4 3โล3
นะครับมีป่าเอามาขายให้กรรมการ
เอาน้ำ 3 โล
เพิ่นขายเพิ่นคิดน้ำ 3โลบ่
แน่จะหาโลเนี่ย ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนน้ำ
เพิ่นคิดน้ำ3 โล
แหกรรมการมันบ่หมานเนาะเฮ็ดจังได
แม่นี่ปลาตะเพียนอีกบ่อยู่หั่น
เอามาให้จักหาโลแน่ผู้ที่ต้องการขายนะครับ
ปลาตะเพียน เอาปลาตะเพียนพี่มาให้เอาเนี่ย
โอ้ยแหท่านร้องว่าท่านแหอย่างดอกเขาหาได้ตัวเดียว
หลายอยู่ค่ะอยู่ข้างล่างพุ่น
นะครับจะได้ปลาจัก 5 กิโลนะครับ ผู้ใดมีความประสงค์อยากขายปลา นะครับผู้ที่ต้องการขายปลา 5-6 โลนี่นะครับมาเลย6
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาให้เบิด
กิโลนะครับเอามาเลยนะครับ
<laughs> โอ้ย
ด่วนเลยนะครับ และก็ประกาศหาผู้มีบัตรมีตั๋วนะครับประกาศหมู่บ้านเขาเนี่ยเขามากินข้าวพี่เด้อ
อันนี้เพิ่นลงแพครับพี่น้องลงแพลงเรือ บัตร 400 คุ้มเกินคุ้มบัดนี้
ทุกท่านนะครับ
เขามาขายโลละ50 60นี่คือเกินคุ้มแล้ว
โอ้เอาครับเดี๋ยวผมจะไปหาตัวมาให้พี่น้อง
เกินคุ้ม
แม่นปลาตะเพียนหลายบ่เพิ่นสิเอาแต่ปลาตะเพียนดี
ครับ
เกินคุ้มเพิ่นแล้วบัตร400เพิ่น
ขอบคุณนะครับพี่น้องเสียนแห่ทุกท่าน
เพราะว่าบ่ทันจบเด้นี่เพิ่นสิลงไปใหม่อีกเด้นี่
นะครับ
ยืมกระบะน้องกับเจ้าดินั่น
โอ้ยืมกะว่าน้องเขาเจ้าว่า
จากท่านหมานกระบะ
เขาเจ้าสิลงไปใหม่อีกเด้นี่
ประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่น้องนะครับ
สิลงไปใหม่อีกเอาขึ้นมาไว้ให้แม่บ้านเพิ่นขายซื่อๆ
ผู้ใดปลาตัวใหญ่นะครับ ใหญ่กว่า 8 โล 8นะครับมาแล้วครับ
ให้แม่บ้านเพิ่นจำหน่ายอยู่ทั้ง
ที่กองอำนวยการนะครับ
โคกทั้งฝั่ง
พี่น้องมันจะพ้นท้องมาเป็นเสียมัน
เพิ่นก็สิลงไปตึกใหม่อีกบาทนี่โอ้สุดยอดสุดยอดครับผมคักแล้วคักแล้ว
ได้ปลาซิวบ่เนาะทางพ้นท้อง อยากได้ปลาซิวอยู่แล้วมัน
ลงไปจังไดล่ะ
ใครอยู่ดอกแม่บ้านมาทั้ง คันแม่บ้านมาว่ามันตายแค่นี้เพราะว่า
คักแล้วครับสุดยอดเลยครับ
ถึงแขนแล้วไหน
เอาแม่บ้านน้ำแล้ว เอา
ประชาสัมพันธ์นะครับ
สุดยอดโอ้ยได้หาบได้หามเลยบาทนี่
ประชาสัมพันธ์นะครับใครมือใหญ่กว่า8 โล 8มาเลยครับที่กองอำนวยการนะครับ
เอ้ ยคัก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 แล้วคักแล้ว อยู่หันกับบ่ต่ำกว่า 20 หรอครับนี่บ่ต่ำกว่า 20โลหรอ
ผู้ใดขายปลาเด้อพี่น้องเอามา
ย่าง
อยู่นี่
กองด้วยการนะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
ไป ปลาตะเพียนบ่มีตัวนี้
อยู่นี่ก็บ่ต่ำหรอ 20 โลนี่
ราคามาตกลงกันเองนะครับ
อันนั้นตัง
โอ
ราคาตกลงกัน้เองนะครับ
บ่มีตัวน่ะปลาตะเพียน
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนปลา
มีตัวเดียวนี่
บ่ขี้ไล่
เนี่ย มีซ้ำนี่
ส่วนมากสิเป็นปลาจีนปลาอีสบนวลจันทร์ครับผม โอ้ย
70 บาทค่ะ โอ้ย
มันไม่แม่บ้านเพิ่นจำนาย
จะแม่นอยากโดนเนาะ
มันก็จังสิลงไปใหม่อีกบาทนี่โอ้คัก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 
ไปกิน3 โล 100จ้า
อ้ายเพิ่นว่าบาทแรกบ่อนสิ30โลอยู่บ่ครับ แม่นบ่ บาทแรกนั่นติโอ้ สุดยอดสุดยอดผู้เพิ่นหมานครับเพิ่นลงแพนี่
สอบ
คักแล้วคักแล้ว
ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์ผู้ช่วย
มาแต่ไสเนาะครับ มาแต่ร้อยเอ็ดอยู่บ้านนี้ยัง
ทางวัดนะครับวันนี้มาบริจาคน้ำนะครับไปยกน้ำลงซอยเพิ่นนะ
เอ้ ยหมานนำได้เมียร้อยเอ็ดนี่ตัวนี่ฟังบ่
ท่านผู้ช่วยนะครับ
ห้วยผู้ค้าก็สิไปหาเมียทางร้อยเอ็ดคือกันละบาดนี่จังสิหมาน
ยกลงซอยเพิ่นนะ บ่แม่นผู้ช่วยก็ไปได้เด้อครับไปยกซอย
มาเอาพี่แล้วจ้าพี่
นะครับปลาก้อยนะครับ
โอ้ยอ่อนซ้อนน้ำเพิ่นอ่อนซ้อนน้ำเพิ่นพี่น้อง
ปลาเต้าหู้ นะครับก็ได้ครับ ปลาในนะครับเอามาขายนะครับเป็นราคาดีนะครับผม
บ่แม่นน้อยๆเด้อครับปลาอยู่นี่
ไอ้มีปลาตองตัวเดียว
40-50โลนี่บ่อยู่แล้วนี่
จะไปจีน พวกปลาตองสองตัว3
40-50 โลบ่อยู่
โล 100จ้านี่
ปลาจีนเพิ่นจำหน่าย3 โล 100
อันนี้โล50 บาท
3 โล 100ปลาจีน
ก็ปลาแนวเดียว แม่น
เจ้าอ่อนซ้อนครับ ไปครับไปเพิ่งแล้วเพิ่งแล้วว้าวเอ้ยคือหมานครับเถอะบัดนี่เพื่อน โอ้ยสุดยอดสุดยอดหมานกันทุกคน เอ้ยบ่ได้ย่างเข้าวัดเด้อครับบาดนี่น้องนี่บ่ได้ย่างเข้าวัด
มีปลากระโหก
โอ้พี่หมานบ่เนาะครับ
บ่จ้าบ่ได้
ปาด
มีแต่ปลาหยัง
สุดยอดเลยสุดยอดเลยมีแต่ผู้มันหมานครับมีแต่ผู้มันหม
มีแต่ปลานี่ล่ะปลากระบอก
6 กิโล
าน เอ้ยบ่ได้ย่างเข้าวัดเด้อบาดนี่แม่นอยู่ใกล้วัดก็ได้เขาเจ้าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายออกจากวัดอยู่
ตั้งแต่มาเอา
<laughs>
บาทเป็น6 กิโลนะครับ
ในวงการตึกแหนี่คันแม่นบ่ได้เขาเจ้าเอื้อนว่าบวชครับพี่น้องน้องนี่บ่ได้บวชเด้อ
350 เบิ้งหนึ่ง 300บาทโอ้300 เก่า
น้องนี่บ่ได้บวชบ่ได้เข้าวัดบ่ได้ไป เป็นนาคเป็นอุปหาอุปสอกปัสสาหยังดอก <laughs>
จองแล้วจองแล้วนะครับ
ในวงการตึกแหนี่คันไปน้องใดบ่ได้นี่เขาเจ้าเอื้อนบวชครับ
โอ้ยเกิน
<laughs> น้องนี่บ่ได้บวชครับน้องนี่บ่ได้บวช
300 ครับ
มานกันทุกคนเลย ไอ้ว่ายกขึ้นโชว์บังจักบาทเนี่ย <laughs> ให้พี่น้องให้เฮาได้เบิ่งน้ำกันน่ะคือคักแถปลาน้องนี่เอ้ยผมละอ่อนซ้อนน้ำนี่เอาพี่อีกผู้หนึง เปิดกระสอบปลาเด้อนี่บ่เป็นกระสอบหยังเนี่ยนี่ อู้ย อ่อนซ้อนน้ำเด้บาทนี่ เออบ่แม่นของแท้บ่นี่คันที่งัดออกมาจังซี่ ตัวเดียวแท้นี่ตัวเดียวบักใหญ่แท้ โอ้ยสุดยอดเลยครับผมหมานหมานหมานกันทุกคนโอ้ย คักคักคักมันซ้อนน้ำเพิ่นครับมันซ้อนน้ำเพิ่น เพิ่น โอ้ คักแล้วอีหลีครับผมหมานกันทุกคนเลย เอาบรรดาเซียนแหเพิ่นก็ยังสู้ต่ออยู่เด้ครับ ส่วนหนึ่งก็ขึ้นแล้วละ ปลาก็เป็นทรงอยากบางแล้วส่วนหนึ่งก็ขึ้นแล้ว ผู้อยู่สู้ต่อไปก็สู้ครับผม ยังสู้หลายอยู่ หมู่ขึ้นนี่บ่ทันเครื่องหมู่อยู่ในหนองดอกครับ ผมก็สิได้ขึ้นคือกันละบาดนี่ <laughs> สิได้กลับเมื่อบ้านเมื่อซอง ถ่ายทำบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องครับผม กับบรรยากาศลงหนองทอดแหจับปลา บ้านพันขาง ตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เอาก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องแล้วครับบาดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม
เอาซี่ไป
ในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะ
ว่า นี่ขอสองตัว
ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากฮักแพงแมงแงงคือเก่าล่ะครับผม
เอาผู้ใดขายปลามากันครับ ขายปลามากันนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม
เจ้าบอก เจ้าบาทครับ